สวัสดีครับผมปอล้อโตครับผมวันนี้เอาผลงานเป็นของแต่งนะครับที่มีคนถามเยอะเพราะว่าอยู่ใน xmax คัน ที่ผมเอาไปโชว์ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับคือวิงใต้ไฟครับผม นี่ครับหน้าตาประมาณนี้คันนี้เป็นรถของพี่มะนาวนะครับซึ่งผมยืมมาเป็นแบบก่อนเพราะว่าวันเนี้ย รถผมยังอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ผมกลับมาเคลียร์งานก่อนนะฮะ ก็จะเป็น3ชุดแรกนะครับที่ผมทำส่งลูกค้าก่อน ชิ้นงานเป็นพลาสติก ABS นะครับ ส่วนงานเพียวคาร์บอนหรืองานพลาสติก ABS ชุดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผม จะ มีจำหน่ายอีกทีดีกว่าเปิดรับออเดอร์ตอนนี้ติดต่อโรงงานร้านอยู่นะครับผู้ใหญ่ติดต่อให้ ก็คันนี้เป็นรถพี่มะนาวนะครับดูกันก่อนว่า เป็น xmax เดิมนะครับแล้วก็โช้คหน้าเดิมอะไรเดิมนะครับพอใส่ลิ้นก็ ใส่วิงครับใต้ไฟก็จะเป็นประมาณนี้ครับลายเส้นลายสายครับ มันเติมเต็มหน้ามากขึ้นนะฮะ ครับผมทำให้หน้าดูเต็มขึ้นเยอะครับ นี่ครับหน้าตาประมาณนี้นะฮะ นี่ถ้าเป็นรถเดิมเพราะว่าถ้ารถผมมันจะดู มันดูหล่อเลยอะเพราะว่ามันเป็น upsize หรือว่าทำ modify บังโคลนอะไรเยอะครับ ก็เลยให้ดูกับรถเดิมก่อนนะฮะ รถเดิมก็จะถ้าใส่ก็หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อพี่ๆนึกภาพกันไม่ออก ถามว่ามันแข็งแรงไหมแข็งแรงนะครับเพราะผมใส่แล้วผมขี่เกือบ200โลแล้วครับ ก็ตัวน็อตมันก็จะที่จะมีให้นะครับก็ เป็นน็อตเกลียวปล่อยครับ2ตัว ยึดอยู่ใต้นี้นะฮะ เหมือนรุ่นอื่นๆครับ แล้วก็เราก็เบิ้ลด้วยตัว กิฟล็อกเนี่ย มันก็แน่นแล้วครับ แล้วช่องว่างกับเหลี่ยมพวกนี้ครับมันพอดีครับ ดูครับดู curve ลายเส้นที่เข้าไปนะฮะ กับมุมไฟกับอะไรต่างๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ